สาวแซ่บหนึ่งในสองทีมนี้จะเป็นผู้คว้ารางวัลชนะเลิศกับการประกวดแข่งขันทำอาหารพื้นบ้าน
เอาละค่ะ
และจัดสำรับอาหารครับ
โอ้โห ตัวตึงต่างอำเภอนะคะ ใครจะได้คว้ารางวัลในครั้งนี้ไปค่ะ ปุยจะขออนุญาตประกาศรางวัลชนะเลิศกันเลยแล้วกันนะคะ และผู้ที่ได้คว้ารางวัลชนะเลิศค่ะ ได้แก่ทีม
ทีมอะไรดีฮะ ต่างตำบลกับตำบลเจ้าภาพ
ทีม แสดงความยินดีกับทีมสามสาวแซ่บค่ะ ยินดีด้วยค่ะเชิญด้านบนได้เลย
รักษาแชมป์ไว้ได้ต่อเนื่องนะฮะ
ใช่ค่ะสามสาวแซ่บนะคะ โอ้โห
ที่บ้านไม่ได้ประกอบอาชีพเปิดร้านอาหารนะฮะ
รสมือไม่ธรรมดา ใช่ค่ะ
แต่ว่าทำสวนส้มโอ แล้วก็มี wedding ด้วยติ๋มแต๋วด้วยเช่นเดียวกัน
มาจาก เย้
เก่งมากนะครับแม่ติ๋มกับแม่แต๋วของเรารอสักครู่หนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่คือผู้ชนะเลิศของเราครับ เมนูพื้นบ้านวันนี้มีแกงไก่
แกงไก่คั่วไก่
คั่วไก่บ้านแล้วก็เป็นตำเมี่ยง